สบตามองทรงเยี่ยมมันเอิบเยี่ยมอุลาใส มองลงไปเห็นแฟนฟังมานั่งอ่อลอ ลุน ขอบพระคุณไปยังทานทั้งสถากรรมการยังเชียไว้บอกไกลห่าง มี งานอย่างต่างๆเที่ยวไปหาว่าเอิ้นเอาหลานน้อยเข้าซอยงาน น้ำฝนนาง มาเก้าตาลเอาเสียงพานผลงานดี ทั้งน้ำใจไม่เตียแต่ละเปียที่แฟนอยู่ ความเอ็นดูที่มีให้พร้อมทั้งกำลังใจให้เชียร์ไว้กันอีกแน่ คำพูนรวมมีเด้อแม่ ให้ซอยเชียร์ซอยอยู่ ให้โซ่ไว้ อย่าปล่อยให้วางเออ พี่น้องเอ๋ย สวัสดีค่ะตัวฉันนี่มีน้ำวาสาวทองดำพี่น้องค่ะพี่น้องขาทองดำนี้ไม่ธรรมดานะคะเป็นสาวซาสาวลือไปทำงานอยู่เมืองนอกสองคนกับเพื่อนแม่นบ่ทั้งนี้
แม่นละเธอเธอ
เออ เออ
ตะกี้น่ะเขาทำงานอยู่เมืองนอกเมืองนาอยู่สนุกสุขสำบาย
แมน
มีเงินกินเงินใส่มีเงินฮอตเป๋ผู้ใส่ว่าสันเดเธอ
แมน พูดละเนาะ
มาตอนนี้พาฉันกลับมาอยู่บ้านจังได้ยังพากูมาตัดฟืนเผาถ่านมาเนี่ยหน้ากูดำขึ้นอย่างนี้
ท้องนี้กระทอตกการตกงานเนาะเพื่อนกระทำใจแน่นั่นล่ะ
เออ กับพ่าฉันไปเห็ดแนวอื่นแน่นอน
แต่ว่าตอนเนี้ยหมู่เพื่อเพื่อนฝูงเขาไปใส่เบิด
แมนอยู่นัดกันไว้เก้านาฬิกาป่านนี้บัดเห็นมาจากคนหนึ่งก็พากันไปใส่เบิร์ดซุ่มนี่
เอ้าเอ้า ทองดำทองดี
เออ
อีท่อดำทั้งดี
ปาดสัว
มอกับว่าพอดีเลย
เอา
ข้าแต่โศกันจนลืมบ่งมูบ่งพวกเนาะสูกระได
เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง
เอากกำลังถามหาอยู่พอดี
สูมาโดนหรอบ่นี่
มาโดนแล้วล่ะ
เนาะ
มาโดนแล้ว
ได้ยินเป่าหมดทุกอย่างแล้ว
มาจนได้ยินสูสองคนเบาพื้นสูงกูพุละ
แน่ห่วย กูว่าแล้ว
แต่ว่าป้าเต ท้องดำท้องดี
เอ้ย
เออ
ตั้งแต่กลับมาจากเมืองนอกเนี่ยล่าสีสาวเมืองนอก จับเนาะสูเนา
เฮ็ด
ว่าต้อง
ะ
ลุยไป
ห่วงล่ะ
เป็นมุยลูกมุยลุยอยู่ปะเนี่ย
คือมาดามมาเพื่อน
เอ้ย
งามแต่ว่าสูพักกันไปเห็นงานเมืองนอกน่ะพักกันหอบเงินหอบข้ามมาหลายบ่ล่ะเพื่อน
พ่อได้อยู่ได้กินอยู่ดอก
พ่อได้กิน
แมน
เออ
พ่อได้ซื้อเหล้าซื้อเดือดตำบักหุ่งเลี้ยงส่งกูบ่
มื่อนี่พระท่านปันใด
บ่ปันไดตี
เออ
แต่ว่ากูอยากฮู้อีกอย่างหนึ่ง
เออแม่นางเอกมัน
สูพักกันไปเฮ็ดงานเมืองนอกน่ะพากันไปเฮ็ดงานอีหยังก็คืออยากฮู้แท้
นั่นนั่นนั่น โอ้ยมาอยู่นี่อยากพูดติเธอ
บอกไปท้องดีบอกไป
อยากฮู้ตัวเนาะ
เบิ่งฉันสิเว้าสู่ฟัง
อือ
ฉันกับอีทองดำนี่ไปทำงานอยู่เมืองนอกนี่
อืม แมน
ทำงานสบายสบายเด้เธอ
สบาย
งานสบาย
สบายเออ
เอ้ย
เอา
ทำงานห้องแอร์เย็นช่ำพู้นแล้ว
ห้องแอร์เย็นช่ำ
เออที่สำคัญหมู่ฉันสองคนนี่ทำงานเป็นกะเป็นกะ
เป็นกะ
เออ
กะเศร้ากะเที่ยงกะแรงนี่บ่เพื่อน
โอ้ย
โอ้ยสู้ก็ได้เนาะ
บอกไปท้องดีบอกไป
กูกับอีทองดำนี่ เป็นกะลีมันเป็นกะลีอยู่เมืองนอกพุ่นน่ะ
เป็นกะลี
เออ
ป้าดเป็นกะลีตูกับพักกันหอบสังขารไปเป็นฮอตเมืองนอกน้องภาษากะลีเป็นน้ำแถวหนองหน้าค่ำเนี่ยสูสิเป็นซ้ำใดกะลีนะนะ
โอ้ย มุกกูอยากเป็นกะลีอินเตอร์
กะลีอินเตอร์
แมน
เออ อีดาวบอกกะลีน้องนะครับอ่ะโอ้ยหาเอ้ยเนาะ
เนี่ย แต่ว่ามันบ่ได้เงินดอก มันได้เหล่า
เตี้ย เสียเราให้เขาบอก
เดี๋ยวเราพร้อมเสียตัวพร้อม
หาเอ้ยเนาะ เออ
เฮ้ยแต่ว่ามือเนี่ยท้องดำสิบอกอันหนึงเด้อเพื่อน
อันไหนอีก
บอกไปท้องดำบอกไป
ท้องดำนัดกับผู้บ่าวไว้
แมนค่ะแมนค่ะ
นัดผู้บ่าว ผู้บ่าวทั้งใดบ่เนี่ย
นั่นเอ้ยบลูเลี้ยงลูไล่อย่างเราขยอดอยู่บ้านอยู่ซอง
เออ ศาสตร์ตะวาอยู่บ้านอยู่ซองซะนี่
ผู้บ่าวของท้องดำกับพ่อใหญ่วิรบุญเนี่ยตายนั่นเด้
พญายวิรบูล
เออสูก็พากันตกใจครับแกสู
แถวบ้านนี่เขาบ่เอาแล้วพญายวิรบูลเทากระเทาต้องสูสิมาเก็บกินของเทา
ไอ้
โอ้ยสูบ่หูจักหยังเนาะเท่าเท่านี่มันเร้าใจสูบ่หู
เท่าจังไหนเดี๋ยวนี้
แต่วันย่ำใดสิมากกูคือห่อนแล้วป่านเนี่ย
ดี นัดกันเลยอยู่นี่เนี่ยแต่บ้านมาอยู่นี่
เอ้ยมาแล้วจ้ะ เอ้ยมาแล้ว
กูอยากเข้าห้อง
โอ้ยนั่นนั่นนั่นมาพอดีผู้บ่าวมาพอดี
จ้า น้องรี
ผู้บ่าวมาผู้บ่าวมา
เออ มาแล้วเธอ
พี่มาแล้วนี่น้องจ๋า
ผู้บ่าวอย่างคือเถ่าแท้
ป้ายังไงได้ยินแต่เสียงลีลี
โอ้ยสู
ไปเป็นกะลีจะเมื่อไร
แต่แสบนะสูเทา
น้อง
ไอ้เจ้าอย่าว่าล่ำลิเกข่อยล่ำลิเกบ่เป็นข่อยล่ำเป็นซื่อๆข่อยสิมาเดี๋ยวยินข่าวว่าเจ้าสิมาซ้วทุกข่อยไปตัดฟืนบ่ตี
ไปด่าไป
มาแล้วเร็วสนะ
ไอ้สิพาไปเป็นกะลี
ใส่ท้องดำกูเธออยู่ใส่ท้องดี
สองตัวนะสิไปบ่ตัดฟืนนะนะ
ผุนผุนคนสุดท้ายผุนเธอเขียวเขียวเขียวพุ่นหน้าไอ้แขกไอ้แขก
สู้สิไปบ่ เอาสิโต๊ะไปตัดฟืนเร็วๆกูยังฮ้อนอยู่เนี่ย
นี่บอกกูเธอ
นี่ไอ้แขกนี่ละ
ทั้งสูงทั้งยาว
ไปเร็วๆ
ให้พี่หลอกพาเขาไปก่อน เธอ
เฮ้
เอาให้มันได้เด้
เฮ้ยได้แน่นอนเลย
ฉันไม่อยากตัดฟืนแล้ว
เหตุจังไหนมือนี่เขาก็ต้องได้เป็นคุณนายแน่นอน
เออเพราะอะไรก็ได้พระฉีกกับฉีแล้วเด้อ
ไปกับพุ่นละเนาะ
ก็จะ จะไปเบื้องต้นทางไหนนะเพื่อน
พ่อได้ก็ได้พ่อเดาก็เดาแล้วเนาะ
ไปไป เออเออเออ
ป้า หมู่พวกก็ไปเอาฟืนมาแล้วอีแม่ เหลือแต่สาวท้องหนาผู้สาวเก่าตัวนี่แม่
แม่ผู้บ่าวสิมาหา
ไม่อยากอายเว้าเถอะเนาะบาดนี่ ท้องดำน้องหลา
ตื่นเต้นนายผู้บ่าวสิมาหา
ท้องดำน้องหลา เอ้ยมาอื่นยากเถอะเนาะ สาวท้องดำน้องหลา
โอ้
เอ้ย
ท้องนำว่าแม่นผู้ใดเอิญมาได้แท้พี่วิรบุญนี่เอง
กับพี่วิรบูลตัวเนาะสิแมนผู้ใดเดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะพี่วิรบุญ
ว้า โอ้ย มาบดีตำเถอะเนาะเนาะ
ชื่นใจ
ฮอดมือปิดวงเป็นนิวพอดีแม่
หอมหอม
ท้องดำน้องหลา
ว่าจังไหนพี่วิรบุญ
เป็นจังไหนซุมือนี่สำบายดีหรือบ่บ่
สบายดีอยู่ค่ะพี่วิรบุญ
แล้วท้องดำนะ มีลูกมีผัวหรือยัง
ว้ายบ้าในมีเหรอเนาะ
ป้า ติโต จนว่าอ้ายแต่งการแต่งงานมีลูกมีเมียท้องดำนี่ยังโสดอยู่ว่าแหม่
สดสดสิงสิงอยู่ค่ะพี่วิรบ
<laughs> สุเดขาของโสดได้แม่บาดนี่
ญ
นำกลางป่าไม้เลยเด้ <laughs>
นำแบบใดเอา
ทองดำเอ้ยพี่อยากถามข่าวนาอาม
ถามว่าจังใด
อยากถามข่าวหาป่า อาอยากถามข่าวนะ ถามหาทางเขา ถามข่าวสาวทองดำเจ้า นั่นมีแฟนแล้วไป
บ่ทันได้มีล่ะเนาะ
ทั้งสี่ห้องหัวใจ ของพนังว่านั้น ยังว่างอยู่บ่โน
ว่างเสมอค่ะพี่วิรบุญ
วาย มื่อนี้มาพบพ่อ ผู้สาวเก่าจนชายหลง
นั่น
จนยืนงงในมองเห็นบ่าวพี่ชายจนมอย
มาเห็นหน้ากับปากหวานใส่แล้วบัดนี้
หันหน้ามาแถมรอยยิ้มหันมามองพอได้อุ่น ว่าจังได้แม่คุณ
สะอ่อนเนาะ
หันมายิ้มทีละหน่อย พอให้อายได้อุ่นสวง
พี่วิรบุญก็ปากหวานแท้
คนงาม เอ้ย
โอ๊ย
เอ้
โอ๊ยโอ๊ย
ย
แม่
อยู่สองคนบ่มีใครเห็นดอกน้องหลา
ผู้ว่าตอกหนักหนู บ่ยอมนะบัดนี้
ว่า
ละพี่เอ๋ยพี่
มาพี่ตำเถอะเนาะบาทนี่
พี่มาถามข่าวน้ำถามข่าวทั้งป่า
อยากหูอายต้องถามตัวเนาะ
พี่มาถามข่าวน้าถามหาทั้งเขา พี่มาถามข่าวน้องว่ามีแฟนแล้วไป ละคุณพี่เอ๋
จ๋า อย่าฝ่าวเพิ่นเอาเงินมาให้น้องหลามาเอาเงินก่อน
ย เนี่ย โอ้ยเนาะ ขออนุญาตนะคะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับโอ้ย
เพราะว่าโอกาสดีๆไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ
ขอบคุณน้องสาวด้วยครับเด้อขอบคุณคนสวยครับผม
ขอบคุณค่ะ ละคุณพี่เอ๋ยตั้งแต่เป็นสาวขึ้นบ่ท่านเคยดอกจากเธอ
บ่ท่านเคย
แต่พัดเป็นต้นไม้ เขีย
ว่า
สีเกียว
ทองดำ
กะบอกมี
เอาแท้ติ
โอ้
มี
โอ้
มี มี
ว้าว
กาบกะบอ น้อน้อยกะบอซนตัวละพี่ตัวละพี่
มือนี่คือกำแท้
เอาเล่นสมจริงเนาะ
น้อน้อยบ่ซ้อน
แมน
กะสิบ่พ่อมีน้อไงซ้อนอยู่บ
ว้า นอสัม่พี
เอาล่ะทองดำ
วางไหนพี่วิรบูล
พี่ว่าเฮาสองคนก็เท่ากันพอแห้งแล้ว
เท่าจังไหนเนาะ
สิมาหยอกกันคือหัวเล็กเด็กน้อยบ่ได้ ตกลงกันสายจะเล่นเบ้ากันซะง่ายๆยอมเป็นเมียของไอ้สวนี่เป็นอย่างทองดำ
ตกลง เป็นเมีย
กลับไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าซอยไอ้สาไอ้วานนั่น
เลี้ยงลูก
แม่ละน้องล่ะ
เข้าแผนแล้วค่ะพี่น้อง พี่วิรบุญคันท้องดำไปอยู่บ้านน้ำพี่วิรบุญนี่ครอบครัวของพี่วิรบุญสิรับท้องดำได้บ่
<laughs> เรื่องนั้นพ่อดับบ่ต้องเป็นห่วง
ไม่ต้องเป็นห่วง
พี่นี่เป็นหัวหน้าครอบครัว พอมันว่าจะไหนลูกมันตะว่าจังสัน ว่าแต่ท้องดำน่ะเต็มใจไปกับพี่บ่
ว้าเต็มใจแล้วเนาะ
ถ้าเกิดท้องดำเต็มใจไปกับพี่แล้วก็ พี่สิบ่ให้ท้องดำเฮ็ดหยัง
ไม่เห็นหยัง
พี่เสท้องดำนั่งอยู่นอนกิน
นั่งอยู่นอนกินอีกพร้อม
ตีนซี่มือซ้าย เตรียมต่อเป็นคุณนาย
เป็นคุณนาย
ตกลงบ่
ตกลงแล้วนะ
เอากอดมาจำนะโอ้ย
เออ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 คนขี่กันคนขี่กันคนขี่กัน
เออเออ เออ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 
เฮ้ย แม่นสูเป็นหยังคือภาคกันเป่าออกมาไว้เถอะเดี๋ยวนี้เหรอ
เป็นไหนแสบปะเธอ
สำเร็จแล้วเนาะ
เอ
สำเร็จบ่เพื่อน
แสบปะแสบ
้ยเฮ็ดหยังกับว่าไอ้
เฮ้ย
ปะเนาะ
บ้าน
กำลังเขา
ได้ไหมทวง
ไอ้เมียคนเนาะ
ได้เขาเข็มนี่
ทวง จะได้เป็นคุณนายตัวนี้เนาะ
เป็นคุณนายแน่นอนเลย
เฮ็ดหยังล่ะวังหันน่ะ
สู้เห็นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ก็เห็นจังไดจอบเบิ่งก็ดอ
เอ้ยกูไปเอาฟืนเดี๋ยวมาจ่อเบิ่งนี่อ้าวล่ะสู้ออกมากก็ดีกันล่ะ
ผู้ฉันจอบเบิ้งอยู่ดิ สี่กัน
พอพี่แนวเสียบอกให้ฟังดิ
อิหยังพอ
สู้เร็วเห็นนางฟ้านางสวรรค์คนนั้นบ่
นั่นน่ะ
นั่นคือเมียท่อหนังของสู
เนี่ย
วาย อันนี้มันไม่ท่อหนังเป็นอีทอกเปลวเนี่ย
มา
พ่อสิพาเมียบาทน้ำเสือได้สู้ว่าจะไหนเห็นดีน้ำพอบ่
เอาเมียบ้านน้ำ
แม่ละเขียว
โอ้กันแล้วแต่เจ้าเสียวไปเหลือเจ้ามากอะ
<laughs> ดีล่ะ เอาล่ะท้องดำพี่สิพาท้องดำก็มูพวกนั้นกลับบ้านน้ำอายเบอร์สุผู้สุคนเนี่ยเนี่ย
ทางไหนพี่วิรบูล ไปมานี่เลยตีไปไปนั่นเหรอค่ะ
ไปเบอร์สุคนเลยน้องล่ะ ไปแล้วน้องล่ะ